อืม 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 ชอบเมนูนี้ที่สุด แน่ใจแหละว่านี่คือร้านอาหารเนี่ย ข้างขวามือนี่ผมเป็นป่ากล้วยนะครับ ข้างซ้ายนี่เป็นบึง บ่อตกปลา ชื่อร้านทาราฟิชชิ่งพาร์คนะครับ โอ้โห ผมเดินมาดูหลังร้านเขาจะมีสวนกล้วย สวนผัก สวนครัว เป็นร้านชาวบ้าน บ้านจริงๆ คือเมื่อเมื่อกี้ก็ได้ดูเข้าไปดูในครัวเขาแล้ว แม่ครัวก็ทำอยู่คนหนึ่ง มีป้ายคนเป็นเจ้าของ ครัวเขาก็ครัวชาวบ้านน่ะ ใช้เตาฟืนเตาถ่านยังทำกันอยู่เลย โต๊ะก็มีไม่กี่โต๊ะนะครับ แต่บรรยากาศนี่แน่นอนจริงๆนะครับ ให้ผมให้มองด้านขวากล้องวังนี้ นั่นคือบริเวณครัวนะฮะ เห็นควันออกมานั่นน่ะนะครับ แล้วก็ด้านซ้าย เป็นบึงน้ำแล้วก็ที่นั่งนะครับ เป็นโต๊ะ เป็นเพิงกระท่อมอย่างนี้แหละนะฮะ ซ้ายขวา ก็จะมีความร่มรื่นแบบนี้แหละ แล้วก็ เข้าไปโซนที่เป็นที่นั่งเพิ่มนะฮะ เท่าที่ผมดูเนี่ยมีโต๊ะนั่งแค่ไม่ถึงสิบโต๊ะที่ร้านเนี่ย แต่ต้นไม้ใหญ่ๆยังอยู่ครบ โซนด้านนู้นก็เป็นที่นั่งริมน้ำ มีไม่กี่ที่หรอก ร้านนี้นะครับเขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าอาหารช้ามาก แต่มีอาหารเมนูเด็ด ก็คือตะเพียนไร้ก้างทอด แล้วก็มีหลายๆอย่างที่เขาทำแบบเป็น slow cook ดีกว่า คืออาหารเขาทำคนเดียวอ่ะ ก็ต้องลองดูว่าเป็นยังไง ที่ระยองนะฮะ ระยอง ทาราฟิชชิ่งพาร์ค อ่ะ ขึ้นโต๊ะครับ ไปแดกกัน อ้าว เมนูนี้เมนูแรกนะครับ ที่โทรมาสั่งเราถึงได้แดกเร็วขึ้นนะครับ จากคำบอกเล่าของลูกค้าเก่า <laughs> โกบอยหัวใจมรกตแนะนำมานะครับ อ่ะ ร้านนี้ก็อยู่ในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ เป็นปลาตะเพียนไร้ก้างทอด แล้วก็ผักอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะมาดูใกล้ๆฮะ โอ้โห ตัวใหญ่ทีเดียว โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย มะม่วงแครอทกะหล่ำปลี สารพัด อื้อหือ แล้วก็มีน้ำราดด้วย โอ้โห ไข่ เขาบอกว่าไร้ก้าง เดี๋ยวผมจะดูว่าไร้ก้างจริงไหม โอ้โห ดูไข่ ดูไข่ มีไข่ปลานะครับ โอ้โห ล้วงแม่งขึ้นมาเลย นี่ โอ้ โอ้ย เฮ้ย ก็ยังมีก้างอยู่นะ ไม่ใช่ไร้ก้างทีเดียว แต่อาจจะเป็นก้างใหญ่ที่มันไม่ละลาย คือปลาตะเพียนนะมันจะมีก้างที่เป็นสามเหลี่ยมอะตัววายอะนั่นแหละ ก้างอันนั้นนะก้างเล็กๆอันนั้นนะอาจจะหายไป เดี๋ยวผมลองดูว่ามีไหม โอ้โห แต่ปลามานี่ผักมาแบบไม่ยั้งเลยนะครับ นี่คือเนื้อปลามันปกติเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยก้างมันก็จะแทงอยู่ในเนี้ยเพียบไปหมดเป็นตัววายอ่ะถ้าใครเคยแดกก็คงจะรู้ดีนะครับเดี๋ยวผมลองก่อนมีก้างไหม อืมไม่มี อืมไม่มีจริงด้วย อืมไม่มีเลย เขาคงจะมีวิธีการทำที่ ทำให้ก้างมันสลายมันมันรวมไปกับเนื้อนะ อ่ะลองไข่ดู เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขอลองไข่กับน้ำ น้ำยำเขาหน่อย อืมไข่ปลาตะเพียน อืม น้ำยำก็ออกรสเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆลองก้างอีกทีดิ ก้างก้างเนี่ยมาดูนี่นี่ก่อนคือก้างก้างที่เป็นกระดูก อันนี้เขาเรียกกระดูก <laughs> กระดูกนี่ที่เป็นกระดูกกระดูกปลาเนี่ยมันมันก็มีอยู่นะฮะแต่ว่าก้างที่น่าจะหายไปก็คือก้างที่อยู่ในเนื้อ ปลาตะเพียนมันจะมีก้างที่อยู่ในเนื้อนะครับก็ จัดดูนะครับเท่าที่ดูสายตานี่มองไม่เห็นนะ อืมไม่ใช่ อืมไม่มี ไม่มีจริง อืม อร่อยดีเมนูนี้ออกหวานหวานเปรี้ยวๆ ก็อร่อยตรงเนื้อปลาตะเพียนอ่ะ อร่อย เดี๋ยวจับเวลา ว่า เมนูต่อไปที่เราไม่ได้โทรสั่งจะนานสมคำล่ำลือหรือเปล่า รอดูนะครับ หลังจากดูหมากัดกัน <laughs> ไปสักพักหนึ่งนะครับก็ต่อจากเมนูปลาตะเพียน ประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับเราก็ได้เมนูที่สอง เออวันนี้ครับเป็นปลาฉลามผัดเผ็ด หน้าตาดูดีนะครับ หน้าตาดูดีทีเดียวสไตล์แบบบ้านๆอ่ะ เออ หน้าตาดูดีน่าแดกทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองแดกดู อืม อืม ขอให้คำ มันออกเผ็ดๆออกหวานๆเผ็ดๆ แนวแบบ พริกแกงเยอะๆหน่อย อืม หวานเผ็ดๆเค็มๆ อืม ผมว่ากินกับข้าวน่าจะอร่อยนะเมนูนี้ แดกไปจะเกือบหมดแล้ว แต่ที่แน่ๆกูไม่สั่งซ้ำแน่นอนเพราะกูต้องรอนานมาก ว่าร้านนี้ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่า เป็นครัวแบบชาวบ้านอ่ะบ้านนอกบ้านนอกอ่ะเนี่ยฮะชื่อร้านฮะ พราลาฟิชชิ่ง <coughs> แนะนำให้โทรมาจองก่อนนะครับ โทรมาจองก่อน นะอาหารแบบบ้านนอกเนี่ยเขาเขียนเลยบรรยากาศธรรมชาติอาหารแบบบ้านนอกบ้านนอก แล้วก็สั่งอาหารกรุณาโทรจอโทรจองล่วงหน้า <coughs> เขาเตือนคุณแล้วนะครับ เพราะนั้น อย่าบ่น เวลามาก็อย่าไปเฮ้ยป้าเร็วหน่อยอย่านะครับ เพราะว่าเขาเตือนคุณแล้ว หิวมาต้องทำใจต้องรอ เพราะคนอื่นเขาก็รอเหมือนกันอืม รอแล้วโอเคนะ ผมว่าโอเคทีเดียวอ่ะ รอเมนูที่สามนะครับสั่งไปห้าใช่ไหมฮะ โอ้ ถึงเย็นไหมเนี่ย รอดูรอดู เอ่อ หลังจากรอไปอีกสิบนาทีเราก็ได้เมนูที่สามนะครับ อันนี้เป็นปลาฉลามผัดขิงนะครับไอไอจานเมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นปลากระเบนนะครับแต่เด็กเสิร์ฟเขามาบอกว่าเป็นปลาฉลามกูก็ไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราไม่เห็นเราเห็นแต่เนื้อเอออันนี้เป็นปลาฉลามเมื่อกี้ปลากระเบนนะครับแก้ข่าวหน่อย เดี๋ยวจะพลาดไป อืม แถวนี้มันใกล้สนามบินอุตภเปาเพราะนั้นมันจะมีเสียงเครื่องบินหน่อย นี่ ฉลามผัดขิง อืม สีสันดูดีนะครับร้านนี้เขาก็ทำมาแบบ น่าแดกทีเดียว อืมขิงต้องหอมหอมนี่แหละ อืม ก็ นี่ผมว่ามันก็ทั่วๆไป แต่ก็กินได้ นะแต่ตัวปลากระเบนนี่ออกหวานแนวหวาน ปลาตะเพียนก็ออกแนวหวานนะแต่อันนี้ก็ ก็ถือว่าเนื้อเนื้อปลาฉลามก็ไม่มีไม่มีก้างไม่มี อะไรที่มาทำให้เราน่ากลัววิตกกังวลเวลาแดกปลาเพราะปกติเวลาแดกปลาทีไรนี่เราจะห่วงเรื่องก้างจะตำคอกูไหม กูขี้เกียจต้องนั่งปั้นข้าวเหนียวแล้วกลืนกลืนกลืนไม่ต้องเคี้ยวอย่างเงี้ยโอ้โหบางทีก็หลุดบางทีแม่งก็ไม่หลุด บางสูตรเขาบอกให้แมวมาข่วนคอเว้ย แม่งจะดูดตาม จริงเปล่าวะ อืม ก็ธรรมดาธรรมดาครับเมนูนี้ อืมผมชอบปลากระเบนผัดผัดเผ็ดมากกว่า อ่ะรอเมนูที่ สี่ จับเวลา รออีกแค่ห้านาทีนะครับ เมนูที่สี่ถัดกันมาถัดกันมาเมนูแรกสี่สิบห้า นะฮะ ต่อมาอีกเป็น สิบนาทีแล้วก็มา อะไรวะ กี่นาทีแล้วไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วแหละ เอาเป็นว่านี่ครับเป็นแกงป่าไก่บ้านนะครับโอ้โหหน้าตาน่าแดกมาก น่าแดกจริงๆนะครับโอ้โห ดูดีอ่ะดูดีดูดีดูดี ดูดีเลย โอ้ยเห็นแล้วก็อืม เข็ดฟัน แกงป่าไก่บ้านอือหือ นี่ ราดข้าวสวยเข้าไป เออ ข้าวสวยนะครับไม่ใช่ข้าวรอเพราะฉะนั้นรีบแดกซะ อ้าว เต็มเต็มคำใหญ่ๆโตๆเข้าทางตรงไม่ต้องอ้อมครับหักช้อนเข้าหาตัวครับใส่เข้าไปครับคุณจะเอาช้อนเข้าก็ได้หรือจะเอาคอเข้าก็ได้ <laughs> เลือกเอา หนึ่งสองสาม อืม อืมอืม ชอบเมนูนี้ที่สุด ของร้านเนี้ย ชอบเมนูนี้ที่สุด ถึงเครื่องแกง เผ็ดเค็ม อือหือ นัวมาก ไก่นี่ก็ ไก่บ้านนะครับเหนียวเหนียวหน่อยแต่ไม่ค่อยมีกระดูก ทำได้ดีทำได้ดี นะครับโอ้โหอร่อยว่ะ พลาดไม่ได้เลยแล้วกันผมว่าเมนูนี้นี่ร้านแตกได้เลยผมชอบมากกว่าปลาตะเพียนเยอะ อ้าว อือหือ โอ้โห ชอบ ชอบชอบชอบ อืม ตอนแรกที่ผมมา ผมไม่รู้หรอกว่าร้านเนี้ย เขาจะเป็นยังไงผมก็แค่อยากมาทดลองดู พอดีโกบอยหัวใจมรกตบอกว่าพี่หม่อม ร้านนี้นานนะ ไม่เป็นไร ผมมีเวลาสี่ชั่วโมงโกเขาบอกงั้นไปเลย นี่ล่อไปสองชั่วโมงอะตั้งแต่กูมาก็ ผมว่ามันสมการรอคอยนะกับเมนูนี้ ผมบอกเลยว่าเมื่อกี้ป้าเขาฝากบอกมากล้องมานี่ดิมึงจะไปทำไมนักหนา อยู่หน้ากูนี่เออ ทุกครั้งกูต้องมีปัญหาช่างภาพนะครับนี่ช่างภาพใหม่น้องตั้ม เออ <laughs> จะบอกว่าป้าเขาเอาน้อยอกน้อยใจ ป้า เนี่ยมีคนชอบไปประนามเขา ชอบไปโพสต์ว่าร้านเขาช้า ผมบอกว่าป้าครับผมปลอบแกป้า ช้าแต่อร่อยคนรอครับป้าอย่าไปสนใจคนที่เขาโพสต์ไปเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าป้า ป้าทำคนเดียวทำกันแบบง่ายๆบ้านๆบางคนเขาคิดว่าป้าเป็นร้านอาหารที่แบบ มีการทำอาหารที่ดีบริการเร็ว มีการจัดการที่ดีแต่ไม่ใช่ฮะนี่ร้านชาวบ้านนะครับ ต้องเข้าใจนะฮะถ้าคุณจะมาคุณต้องรอ ร้านชาวบ้านแบบนี้หาแดกแทบไม่ค่อยได้ เขาทำกันแบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะเขาคงไม่ได้แบบเป็นร้านอาหารที่แบบ ใหญ่โตที่แบบมีการบริการที่ดีมีการจัดการเรื่องครัวที่ดี มีครัวทอดครัวผัดครัวแกงครัวนู่นครัวนี่แต่นี่คนเดียวเอาอยู่หมด คุ้มคุ้มไหม ผมให้เลย แกงป่าถ้วยนี้ คุ้ม อย่างอื่นผมยังไม่เท่าไหร่นะแต่อันนี้แม่ง ชอบชิบหายเลย อืม ไม่ได้เผ็ดมากฮะ ไม่ได้เผ็ดมากแต่ออกแนวเข้มข้น นุ่มลึก นี่เผ็ดแบบลึกๆไม่ได้แบบมากมาย อืม อือหือ ชอบออกเค็มๆนิดๆ กินกับข้าวสวยนี่แม่งนี่ไง เหงื่อออกมาละ คุ้มค่าการดูหมากัดกันด้วยหมาแม่งเดินมาริมถนนแม่งกัดกันให้กูดูระหว่างรอ ก็มีอะไรเพลินๆว่างมากก็ไปนู่นให้อาหารปลาได้ข้างหลัง บ่อเบลอ ชอบจังอ่ะ รอเมนูที่ห้าครับเมนูสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูราคากัน อันนี้จะมาแดกเป็นเพื่อนกูใช่ไหม ตัวอะไรวะเนี่ย นี่อยู่ดีๆมันก็บินมาเกาะผมนะครับ แสดงว่าที่นี่เนี่ยเขาสมบูรณ์มาก ในเรื่องของธรรมชาตินะบ้านๆนี้ แมลงอะไรเนี่ยต่อยเจ็บไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบินแล้ว เออ โอ้ อดใจรอนะครับเมนูที่ห้ากำลังจะมา มาแล้วชัยโย เมนูที่ห้านะครับเชิงปลากายทอดกระเทียมจานนี้ร้อยสี่สิบบาท นะ เออทั้งอยากดู อืมเค็มๆ ซึกบินมาแล้วด้วยนะครับ อืมอร่อยดี ปลาตะเพียน และก้างทอดแล้วก็ยำ ตัวละสี่ร้อยสี่สิบบาท ผัดเผ็ดปลากระเบนร้อยหกสิบ แกงป่าไก่บ้านร้อยห้าสิบ ผัดขิงฉลามผัดขิงร้อยห้าสิบนะครับ อืม แล้วเธอมากายร้อยสี่สิบนี่ก็อร่อย ลองกระเทียมอ่ะอืม แล้วที่นี่ผมชอบอย่างนะ ปกติไปกินเชิงปลากรายที่ไหนอ่ะก็จะมีก้างติดมา แล้วก็ไก่บ้านเนี่ยก็จะมีกระดูกติดมาที่นี่ไม่มี เผื่อเวลาทำตรงนี้แน่ๆมันก็ออกเค็มๆอ่ะ ก็เป็นว่า มาลองดูเราเองนะครับลิ้นใครลิ้นมัน สำหรับผมผมชอบ โดยรวมแล้วผมถือว่าโอเค นะครับ อืม ร้อน ดีอย่างตรงที่ อาหารมันมาร้อนๆเลยคุณรีบกินซะ ทีละจานรีบแดกถ้ารอมาครบเนี่ยคุณไม่ได้แดกหรอก อาหารจะเย็นซะก่อนเพราะนั้น กินไปเรื่อยคุยไปเรื่อยอย่ารีบนะครับอย่าไปเร่งป้าเขาสงสารแกนะครับ เพราะเรามาขอเขาแดกนะครับไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วอย่าไปว่าเขาช้าไม่เกี่ยว ตรงนี้เรา เรา ต้องดูด้วยว่าร้านเขาเป็นสไตล์ไหนนะครับอ่ะ ไปดีกว่าสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็เจอกัน คลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ